แล้วก็ใส่เข้ากับเกมวิดีโอแล้วตรงนี้ตัวนี้ผมจะมาเล่นวิดีโอชีวิตรอด ไป แป๊บนึง นะ ผจญ เนี่ยผจญภัย ผจญภัยซีซั่น วัด ไม่ใช่แบบนั้นดิ ซีซั่นหนึ่ง ไอแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็เริ่มเลย อาจจะแหลกนิดหน่อยก็ขออภัยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เกิดมาแล้ว โอ้แหลก แหลกแล้ว โอเคซึ่งว่าเราจะไปตามหาซึ่งเป็น มหาสมุทร จะขอปิดแป๊บ ไม่ใช่มันแหลก โอเค สวยมาก สวยมากเลย ซึ่งว่าเดี๋ยวผมหานี่ก่อน เราหาหินก่อนแล้วกันขอให้หาหินนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ดูก่อน แบบโหยังไม่ได้อัดคลิป โอเค เสียงเสียงอะไร โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะว่ามีหินหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขอแป๊บนึงซึ่งว่าวิดีโออัปเดตใหม่แล้ว นี่ที่เราจะจะอัปเดตใหม่แล้ว ซึ่งว่า หินยังไม่มี ซึ่งว่าหินยังไม่มีเลยอะ อยู่ไหนนะ เดี๋ยวอย่าไปนะ ไอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ลืมไปสามารถย้ายได้ด้วย จะไม่แก้อีกเหรอ ดูดิผมย้ายที่ไหนกันเลยก็ได้แล้ว โอ้ สว่างมาก ก็เก็บไป โอเค พอคิดว่าปิดให้หมดเลยแล้วกัน เราเปิดเจ้านี่จะเปิดใต้น้ำแทน เห็นแล้วไม่สุรู้สึกไม่สวยแล้วไหมเนี่ย <laughs> โอเค แล้วถ้าเราอ้าวลืม ลืมเอาหิน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลืมเอา โอเค ทุบเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เก็บแล้ว โอเค เขาว่า กิ่ง เขาบอกให้เอากิ่งไม้ กิ่งไม้อะไรก็ได้ใช่ไหม โอเค เขาว่าให้เอาอันนี้ ได้เลยครับ ซึ่งมาถึงก็จะเป็นแบบนี้ วัดเดี๋ยว ทะเลทรายเนี่ย ซึ่งว่ามหาสมุทรยังไม่เจอเลยอ่ะ โอเคแป๊บนึง ขุด ขุดไป เดี๋ยวมหาสมุทรมีนะ โอ้ย มือถือก็มีหลายมุมมองแล้ว โอเค อย่าหาแป๊บนึง โอเค ดูเหมือนว่าช่างมันเถอะ เราจะหาอะไรก่อน แต่แล้วเราต้องเอากิ่งไม้สินะ ไป ก็จะเอากิ่งไม้ก่อน จิบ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 โอเค ได้แล้ว ก็ทำขวานได้เลย แล้วก็ยังไม่เก็บสักที ให้ไปเก็บเอง เนี่ยนะ โอเค ได้มะหมี่ด้วย เย่ เดี๋ยว อันนี้ ขอไว้ตรงนี้ได้ไหม นี่มันจะดีมาก ต่อไปก็เราต้องตัดไม้ ผมอาจจะไม่ถนัดหน่อยเพราะว่ามันแหลก โอเค เรา จะไปมหาสมุทรก่อนนะ ซึ่งว่ามีนะมหาสมุทรอะ เออ เดี๋ยวขออีกสักพักหนึ่งแล้วกัน ในที่สุดก็เจอแล้ว นี่ ก็จะมีอันเนี้ย กินเนี้ยแป๊บ กินเนี้ยก่อน นี่มีอันนี้ ก็จุดดีมากๆ เดี๋ยวผมเปิดนะ คือกว่าจะหาเจอ เดี๋ยว กล่องแค่เนี้ย โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โห หมดสติ ทำไมอ่ะ ขุดแล้วไปยังไงเหรอ โอเค ซึ่งว่า โอ้ สวยมาก โอเค นี่ มีนก อย่าถืออันนี้นะ เดี๋ยวนกขโมย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ในที่สุดก็เจอมหาสมุทรสักที โอเค เดี๋ยวนก นกน้อย นกเอ๋ย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ขุดดิ ขุดแล้วขุดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเหรอ มะพร้าว พอดีเลย ต้องใช้นี้ โอเคครับ เนี่ย มะพร้าวยักษ์ เป็นมะพร้าวที่ไม่ธรรมดา โอเคแป๊บนึง นี่กินแหละ เราสามารถเราสามารถกินมะพร้าวตรงที่นี่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง เรามีสิบเจ็ดเหรอ ไม่พอ เดี๋ยว คิดว่าทำให้เพิ่มดีกว่า จะใกล้มืดแล้ว เร็วๆๆจะใกล้มืดแล้ว ไม่ต้องเอาไฟเพราะว่าขอแถม เพราะว่าทาง miniworld ขอแถม ขอแถมมาให้ วัด ให้เอาสองก้อน โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ทำที่ขุดเลย แค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วก็ โอเค ซึ่งว่าเราจะสร้างบ้านที่ไหนดี เดี๋ยวมีมะพร้าวด้วย ดูสิว่าจะตกหล่นใส่ได้ไหม ไม่เอาดีกว่า ใส่ได้ได้ โอ้มะพร้าวยักษ์ลอยได้ ติดต่อบอกไปหนึ่งนะ จึ๊บ เย่ โอเค ขอว่าเป็นคนหิน ได้เลยครับ แป๊บนึงนะ แต่ได้ยังไงเนี่ย ขี่นอนไม่ได้ถ้านอนได้มันต้องมีเสียงแบบตื้อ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 อย่างเงี้ย โอเค ซึ่งว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หามีทราย เขาบอกว่าให้ขุด <laughs> ไปทิ้งทำไมเนี่ย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บเก็บก่อน แล้วก็ เราต้องเมื่อกี้เขาว่าต้องเอาสี่อันใช่ไหม โอเคพอดีเลย หนึ่ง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  แปดโอเค แปดแล้ว แปดแล้วก็ทำที่คนนี้ แล้วก็ นี่แล้วคนหานี่ เก็บไม่แหละ รีบก่อนรีบก่อน เดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็ นี่คือบ้าน นี่คือบ้าน เป็นบ้านที่โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ ไป นอนได้แล้วมั้ง จึ๊บ โอเคนอนได้แล้ว เย่ตื่นปุ๊บ ตื่นปุ๊บได้เลยนะ เออ damage ใกล้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะฮะ เฮ้ย โอเค เช้าวันสดใส จะถ่าย screenshot ไปหนึ่ง โอเคเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะ เราจะถ่าย ผมไม่ได้ไปถึงถ่ายในเครื่องแต่ถ่ายใน KineMaster เพราะว่า มันมันจะยากมาก ตื่นมาหาใจก่อน โอเค ต่อไปก็ ไม่ไปตรงนี้ใช่ไหมนี่อันนี้สวยนี่สวย เดี๋ยวถ่ายแป๊บ ถ่ายแป๊บนึงนะ โอเค เอ๊ไม่สวยเลย โอเค ผมคิดว่า <laughs> อย่างนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวได้คาร์บัตเตอร์อยู่ก็ถ่าย นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่ ถ่ายถ่ายเออ <laughs> ต้นไม้ต้นไม้ลอยแบบนี้ไม่สวยไม่สวยไม่สวย แถวฝนตกได้แฮะ วิ โอเคถ่ายถ่ายถ่าย โอเคถ่ายแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมถ่ายในคาร์บัตเตอร์ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ซึ่งว่า เราไม่ต้องกลัวหลงทางแล้วเราลืมบอก ก็คือเราสามารถ What ก็คือเราสามารถ เป็นไงนะ เดี๋ยวไปไหนเนี่ย โอเค ซึ่งเราสามารถเนี่ยทำอย่างนี้ได้ เนี่ย จะเป็นอ่ะเดี๋ยวเอาบ้าน ก็ติดตาม ถ้าเกิดตามมันก็จะบอกทางว่า คุณอยู่บ้านคุณ คุณอยู่อยู่ที่บ้านที่ไหนเงี้ย อ้าวนี่ไม่ใช่บ้าน โอเคไม่อะไร ต่อไปก็ถึงหิมะตก การหามหาสมุทรนี่มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ นี่นะ หนีหล่นไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องสร้างบ้านก่อน อันดับแรก ฮะ ทำเป็นไม้ แล้วก็ แล้วก็แบบมาตรงนี้แล้วกัน เนาะ เดี๋ยวใบบัง ไม่ใช่ต้นไม้บัง ต้นไม้มันเกะกะ โอเค ซึ่งว่าใบไม้จะลอยได้ไหมนะ นะ ไว้ เดี๋ยวนี่ โอเค จิ๊บ จิ๊บอ๋อ ก็นึกว่าจะลอยตุ๊บป่องไปเลย โอเคแล้วขุดลงไป ก็ตัดถึงตรงนี้เลย นี่ ได้ไม้เพิ่มด้วย ได้ไม้เพิ่มด้วยนะ โอเคแล้วก็ต้อง <laughs> เออขอโทษแล้วกันนะครับคือมันแหลกอะ ดูเฟซดิโอ้โหดู F F P S F P S ดิ โอ้โห จะบ้าตายแต่ก็ แหลกนะ โอเค อืมสร้างบ้าน ซึ่งว่า ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าแบบ ใน Minecraft อ่ะ คือยังไม่มีแนวตั้งแนวนอนและแนวตั้งใช่ไหม นี่เรามีแนวตั้งและแนวนอนแล้วนะ จะได้ไม่ต้องดัด อีกต่อไป นี่ไป สิ่งอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปนี่นะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ยเอ้า เดี๋ยวอย่าตี นี่แน่ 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 นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวเบิร์มายังเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเปิดไมค์เปิดไมค์ เดี๋ยวแบบว่าเย้สวัสดีค่ะเสร็จแล้วก็เอาเอาไม่ได้เอาไม่ได้เปิดไมค์โอ้โหสวยเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมมันแหละเนี่ย ของมันมือถือยังไม่แรงไง เล่นในซัมซุง สู้อะปีนได้แหละ นี่ปีนปีนไป มันจำได้ด้วยเอา เอา ตรงนี้ไม่ได้โอเค ได้แค่นี้เหรอ ก็ตัดไป ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆเลย อ้าว ไม่ถึงแฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ตัดไปเรื่อยๆ ไม่ถึงแหละ แต่แต่มันจำแล้วนะ ไม่ได้ แต่มันจำได้ ความจริงแล้วมันควรแต่มันจำได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เอาไปก็ได้ เพราะว่า ไม้จำเป็นอยู่ โอเค นี่เราสร้างบ้านไปเรื่อยๆเลย สร้างบ้าน โอเค ก็เอานี้ โอเคอันนี้ เมื่อกี้มันเล็กใช่ไหมอ่ะสิบสามอันแล้วกัน ไม่เอากว่าก็ไม่พอเอาให้หมดเลย โอ้ผมลืม mark โอ้ผมลืม mark ไว้ ลืม mark ไว้ บ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไม่ต้องหลงทางอีก นี่ซึ่งว่าอยู่ตรงนี้ ไม่เอาดีกว่าเอาอะไรแบบ ต้องเดินทางไกลขนาดนั้น โอเคแป๊บนึง อืมขุดเอ้า โดนอะไรอ่ะ เดี๋ยวกินบะหมี่ไปนี่ โอเค แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ ซึ่งว่าจะขุดไปเรื่อยๆเลยต้องใช้เวลายาวนาน นิดหน่อย ซึ่งว่าบ้านจะใกล้เสร็จแล้ว แป๊บนึงมีพายุมา แปะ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  แปะแปะ แปะ แปะแปะเรื่อยๆสิ โอเคแล้วก็ อืม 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 อืมอืม แต่ต้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ มืด มืดตื้อเลย แต่ก็ไม่เป็นไร แปะก็ได้ โอเคอันนี้ ซึ่งว่าข้างนอกอันตรายไหม ก็ ก็มั้งอันนี้ไม่รู้ โอเค โอ้ยโอเคปะโอเคแปะ หาไม้ไม่ได้แล้ว ซัว โอ้ ดูดิ เขาคิดว่าไม่รอดแหละ ใช่ไหม เอ๊ะไหนๆก็ไป โอเคไปแล้ว มันอันตรายไหมอะ อ๋อโอเคมัน โอเค จิสักที แต่แค่นี้แต่อันนี้ อ๋อต้นมะพร้าว หนุนต้นกระเพามะพร้าวน่ะ โอเค มันหายไปแล้ว เดี๋ยวมันมาอีกรอบหนึ่ง มันมาอีกรอบนึงแต่เราก็ไม่โดน เราก็ไม่โดนวาย โอเค โหไม้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ช่วยเถอะ โอเคโอเคโอเค วันนี้เรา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  โอเคเข้าบ้านเข้าบ้านเข้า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  เข้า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 ไม่ได้ ช่วยด้วย โอเคเข้าได้แล้ว ปิดประตู อันตราย นี่ ทำไมนี่ทำอันนี้ นั่นมาแล้ว เป็นอันเลย จริงๆแล้ว เอาสามอันก็พอนะ โอ้ยโอ้โห โอ้ย ปิดแป๊บ โอเค เราไม่ต้องห่วงนี่แล้วก็มีอันนี้แล้ว ลืมอวด โอเค เอ้ย ทำไมตัวมันยากขนาดนั้นเลยนะเนี่ย โอเคไป เขียนเห็นแล้ว โอ้โห ยังไม่ได้ทุบ ซึ่งว่าอันนี้ คือมันได้แค่สองคนไงไม่มีความสามารถพิเศษก็เลยเอาแค่นี้กัน เร็ว ตัดไหมตัดไหม เอาไว้ที่ตรงไหนดี ไว้ที่ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวโอ้โห นี่แหละต้องรีบแหละ โอเค โอเคโชคดี โอเคก็ ถ้าใครชอบ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย บาย นะ